เรามาเล่นสวิตเกมกันนะครับ โอเคมีคนแอดเลย ช่วงเวลาแห่ง เอาตัวรอด โอเคครับไปเริ่มกันเลยครับ เอาจริงๆนะผมก็ก็เคยเล่นนะเพราะว่า แบบเนี้ยผมชอบเพราะว่ามันเป็นแบบแนวเอาชีวิตรอดแล้วผมก็ชอบซะด้วย ผมชอบแต่ผมไม่ชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดในป่า มันรอดยาก ผมเป็นหมุนติ้ว น่าจะวิ่งตั้งแต่แรกทำไมเนี่ย มีท่าเต้นด้วย ท่าเต้นโอ้โห มีเฮลิคอปเตอร์ด้วย มีการ เอ เอฟ เค ด้วยวะเออ เราไม่เคยเล่นเราต้องก็ต้องเล่นเพราะว่าผม ผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อน โอเคเขากำลังเริ่มเกมกันแล้ว เต้นรอเลย เฮ้ยยังไง โอเคเริ่มเลย โหลด ไปแล้วก็โหลดไป โอเค อืม ก็ไม่เหมือนซีรีส์สามอยู่นะ โอ้มันเรียกที่เดิมเลยแต่ผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อน <laughs> นะผู้เล่นสูง มาดูแต่ละคนโอ้โหเลขแต่ละคน ไม่เคยมีตกต่ำเลย น่าจะมีแค่สอง ผู้เล่นศูนย์ศูนย์สองอะ เกมนี้กำลังเริ่มเล่น เดี๋ยวภายในอีก <laughs> ดูดิ อ่าเริ่มละฟอสแมนก็มาเลยนะ <laughs> เอออยากข้ามอ่ะ บายบายพี่ <laughs> โอ้ไม่อยากคุย ผมเกลียดคุณ อ่ะแล้วไงต่อ อ๋อเริ่มถึงเวลาเลยเหรอ อ้าว โหลดอีก อ้าวแล้วเรามาที่ไหนเนี่ย ขึ้นมาในลิฟต์เลยเหรอ ด่านแรกง่ายๆ A I O U เนี่ย โอเคล่ะง่ายๆ ภูมิใจเสนอ ยาสีฟันบีบแล้วออกไปออกไปเป็นขี้ <laughs> ย้ายแป๊บนึง โอเคถึงเวลา นี่มันอะไรวะนี่โอ้โหโคตรสมจริง ถึงเวลา เอาชีวิตรอด <laughs> อืม สิ่งนี้ เออทุกคนเขาก็รู้กันหมดแล้วใช่ไหม หนาว <laughs> อืม Green light เป็นการไปส่วน red light เป็นการหยุดโอเคเข้าใจ ผมเข้าใจตั้งนานแล้วพี่ โอ้อันนี้บอกให้ด้วย อะไรวะเนี่ย หยุดต้องหยุดเป็นตามจังหวะ ต้อง ต้องหยุดตามจังหวะ ฮุกทำนิดเดียว Oh thank you Thank you Thank you พลังหมัด เดี๋ยวพายุคืน โอเค พบกับทฤษฎี คืออะไร อู้ easy easy อ่ะ เออทำไมอ่ะ โน อย่าช่วยดีไหมเนี่ย โอ้ย คิดหนัก งั้นเดี๋ยวเล่นใหม่แล้ว เดี๋ยวเป็นคนช่วยแล้วกัน อ๋อไม่นะพระเอกของเรื่อง <laughs> ตายโอเค บ๊ายบายนะ <laughs> โอเค โคตรแค้น <laughs> ต่อไป อ๋อดีดีดีอ๋อโอเค เลือดโดนเลือดหน่อย เพื่อนอย่าเพิ่งไปหาเพื่อน แล้วยิงอะไรของมัน <laughs> แล้วยิงอะไรของ อืมวับ เฮ้ย ทำไมมันยากขนาดนี้ ก็เก็บเอาไว้เลย ภาพตัวเอง ไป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  เฮ้ย ขอบคุณ
ขอบคุณ
โอเค เกมบ้าเลยวะ ไม่ใช่ใส่สูตรก็ว่าแล้วว่ามันคือเกมสุดท้าย อะไร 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 อืมต้องเหรอโอ้ยต้องมาเริ่มเล่นเลยกันเหรอ เกมอะไร เกมแกะน้ำตาล โอเค เลือกได้